เฮ้ย หรือผมจะทำได้ ฮึบ ด้วย demon หนึ่งตัว อะ โอ้หรือผมจะทำได้เพื่อน ฮึบ โอ้มันโต้ไม่ได้มันไม่มีเพื่อนอ่ะดิเอ้าโต้ได้ เดี๋ยว กี้ กี้ เออ <laughs> ไอ้ผมว่าผมชนะว่ะ เพื่อนเชื่อไหมผมชนะ โอ้ผมชนะแล้วเว้ย ตัน โอ้มันเอ็ก นี่ผมชนะแล้วเนี่ย เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ โอ้แปลกๆมากเพื่อนๆพวกกูแพ้เนี่ยเดี๋ยวเออตันดิ ตัน ตัน โอ้ยคุณป้อม กี้ กี้ โอ้ ยแพ้ เอ้ย